สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเชฟมือทองของเรานะครับ นั่นก็คือเชฟนิชาพัฒน์เนเน่ยนะคะ
เชฟหน้าหงิกแล้วเชฟหิวข้าว
วันนี้ <laughs> วันนี้ วันนี้ทำอะไรกินคะ วันนี้ทำอะไรกินคะ
ทำอะไรนะลืม
อะไรนะลืม
เห็ด เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอด
นี่นี่นี่ นี่
เอาลง YouTube เหรอ
ดูดู ก็เดี๋ยวลง YouTube นะ นี่ดูดู
อร่อย
นี่ครับนี่นี่ แต่จริงเสร็จไปจานหนึ่งแล้วอยู่บนโต๊ะอยู่บนโต๊ะ นี่
แม่รอกินอย่างเดียวนะคะ
น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มยี่ห้อนี้อร่อยมากนะครับ อ่าแต่แม่ประนอมนะครับ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ
ไม่ได้มีค่าโฆษณา
แต่ว่าอร่อยจริงๆ
น่าจะกินให้ดู
นะครับ
น้ำจิ้มไก่ตามแม่ไปนะ
เดี๋ยวหมูเกาหลีจะกินให้ดูนะครับ ดูทรงผมใหม่ของนางนะฮะ ผมเรียกเธอ ผมเรียกนางว่าหมูเกาหลี <laughs> เสาร์อาทิตย์นะครับคลายเครียดรีแลกซ์กันนะครับใครมีอะไร กิจกรรมอะไรร่วมกันอยู่ที่บ้านนะครับทำกับข้าวหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันก็เอามาให้กันดูบ้างนะครับ นี่สำหรับครอบครัวเราก็ ทอดเห็ดเข็มทองนะครับอ่าไม่ใช่เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะครับมามาดูมา
อร่อยอร่อย
มาดูมาที่เชฟกันนี่
เชฟหอมเยอะมากเชฟหิวเหลือเกิน
นี่เชฟเนเน่นะครับ เราทอดกันอยู่นี่ประมาณสามชั่วโมงแล้ว <laughs> แต่จะหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้วัตถุดิบเหลือแค่นี้ ทอดคนเดียวนะครับ แต่ว่าตอนเก็บเนี่ยเก็บกันสามคน เพราะว่านางใช้พื้นที่เยอะมาก
เลอะเทอะเต็มหมดเลย
<laughs> เชฟมาดูกระทะเร็วๆเชฟ กระทะจะไหม้แล้วเร็วๆไปไหน
เชฟกินอยู่
ดูกะนี่นางไปแอบกินมากินฝีมือตัวเองอะแหละ นี่กลับด้านมาดู ดูผลงานอืมดูดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆนี่ไฟไฟอ่อนไหมใช้ใช้ไฟอ่อนไหมคะ อ่อนถึงปานกลางหรือว่าอ่อนมากๆ
ปานกลาง
อ่อนถึงปานกลาง นี่โอ้ย เหลือง น่ากินมาก นะครับ คลิปนี้จะลงต่อจากคลิปที่ผมทำคลิปพระ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคลิปกิจกรรมครอบครัว วันวันหยุดนะครับ วันเด็กวันเด็กว่างนะครับให้เด็กทำให้กินวันนี้ <laughs> นี่ มีแบบมีมีมีคีบขึ้นมาดูด้วยนะครับ ว่าเออสุกหรือยังนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆเชฟคนนี้ อืม หนีไปอีกแล้วท่านผู้ชม หนีไปกินเลยนะครับ ทั้งสองคนเลยโอ้โหอะไรมารุมมาตุ้มกันอยู่ก็ไม่รู้
อร่อยค่ะเชิญแซ่บค่ะ
โอเค คลิปนี้ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ ใช้เวลาประมาณ เอาสักสามนาทีนิดๆก็พอแล้วเนาะ อ่ะ โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ เหลือสี่ชิ้นสุก
เดี๋ยวมา อาทิตย์หน้ามาดูว่าจะกินเมนู
อ่า สี่ชิ้นที่สุกแล้วก็พวกเราก็จะสวาปามกันแล้ว ส่วนอาทิตย์หน้าเราจะทำอะไรให้ชม รอติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากบอกด้วยผมมีผมจะมีรางวัลแจกกันด้วยนะครับอาอาจจะทำคลิปแจกแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะครับคอยติดตามกันให้ดีว่าจะแจกอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเชฟลาทุกคนหน่อย <laughs> หมูเกาหลี โอเคบ๊ายบายครับ
อร่อยมากเลย